สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เมื่อวานนี้ได้รับพัสดุนะคะ จากพี่มดนะคะ ขอบพระคุณพี่มดมากๆเลยนะคะ ที่ส่งเสื้อผ้าที่ยังดีๆอยู่เลยนะคะ มาให้นุกแบ่งไปให้น้องแจน แล้วก็ตัวไหนที่เพื่อนใส่ได้ก็ให้เพื่อนน้อยเอาไปใส่ด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้พี่มดสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลที่เมตตายากำจัดเห็บหมัดให้เจ้าสามแสนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอ่อ นุกได้มาที่ร้านขาย อ่า พวกโต๊ะวางของพวกอะไรนะคะ แล้วก็ดูร้านเขามีปลา มีปลาสวยงามมากเลยค่ะ ดูดิ อยากเป็นปลามากเลยค่ะ คงจะเย็นมากเลยอ่ะ อากาศมันร้อนมากนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมูด้วยนะคะ ที่เมตตา ท่านให้เพื่อนนุกอะค่ะได้ขายของนะคะ ได้ซื้อโต๊ะซื้ออุปกรณ์ ซื้อ อ่า ที่จะขายน้ำแข็งใสอะค่ะ ก็พวกนุกกำลังเตรียมอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถ่ายคลิปหน้าร้านมาให้ชมนะคะ กราบขอบพระคุณคุณหมูด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็มาจัดการเด็กๆนะคะ เอาผ้าขนหนู อ่า บิดน้ำดีๆ แล้วก็เอามาวางให้พวกเขา รู้สึกว่าพวกเขาจะโอเคนะคะ <coughs> รู้สึกว่าพวกเขาจะดีขึ้นจะชอบนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ร้อนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นก็จะเอาเสื้อผ้านะคะ ที่พี่มดส่งมาให้เอาไปแบ่งให้น้องแจนนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็แบ่งให้เพื่อนน้อย เพราะว่าเพราะว่ามีบางตัวที่ใหญ่ที่ตัวใหญ่กับเพื่อนน้อยก็ใส่ไป บางตัวนุกใส่ได้นุกก็ใส่ แต่ตัวเล็กๆนะให้น้องแจนนะคะ เพราะว่าเขาตัวเล็กนะคะ ขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ส่วนนายสลิดนะคะ นายสลิดตอนนี้ได้ค่าทำมันห้าร้อยบาทนะคะ ยังไม่พอนะคะ ขอความเมตตาให้นายสลิดด้วยนะคะ จะได้รีบๆพาเขาไปทำมันนะคะ นี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ